เงียบ การประลองรอบชิงชนะเลิศรอบแรกหมายเลข1ปะทะหมายเลข20นี่เป็นงานประชุมปาวางผู้ชนะก็ต้องเป็นคนมาจากพื้นที่ปาวาง คนนอกอย่างพวกเจ้าไม่เคยคำนึงถึงข้อนี้บ้างหรอ หวังเทียนระดับ9หลี่กลางจากสกุลหลี่ตัวจริงของรุ่น เขาเป็นหน้าเป็นตาของพื้นที่ปาวาง การประลองครั้งนี้จะขาดใครไปก็ได้ยกเว้นเขา เฮ้อวางท่าวางทางซะ นั่นเขาเป่าผมแล้วสนุกแน่ หืม ทำบ้าอะไรน่ะ แกคงไม่รู้พื้นฐานของตระกูลโบราณสินะ ไม่เคยรับรู้ว่าความพยายามของพวกที่ฝึกฝนด้วยตัวเองอย่างพวกแก ในสายตระกูลโบราณนั้นน่าตลกขนาดไหน รู้นะ แค แกต่างหากที่ไม่รู้ แกทำลายทะเลลมปราณ ขยะ ข้าไม่ได้ฆ่าเขานะ ทำลายตบะไม่ถือว่าผิดกติกาใช่ไหม จิตใจของเด็กคนนี้ การประลองดำเนินต่อไป กู่สวีแพ้ ล่วงเกินแล้ว กู่ซินแพ้ ขอบคุณที่ออมมือ หยุ่นเทียนชนะ สร้างกวนจ้านห้าวชนะ รอบแรกจบลงแล้ว ผู้ชนะได้แก่ สร้างกวนจ้านห้าว หยุ่นเทียน อ้าวสื่อห้าว จี้เจี้ยง เย่ซิงหยุนที่ไม่ได้ประลอง รวม5คนที่ได้ไปต่อในรอบ2สากรสกุลจี้ขอถอนตัว พี่จี้ เกิดเรื่องขึ้นในตระกูลเล็กน้อย การประลองที่เหลือสกุลจี้ไม่อาจเข้าร่วม จี้เจี้ยงกับ เอ๋ขอรับ สกุลจี้เรื่องนี้คงต้องสืบให้แน่ชัด ในเมื่อเขาจงใจปิดบังก็คงไม่อาจรู้ได้ง่ายดาย เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน เนื่องจากตระกูลจี้ถอนตัวรอบที่2จะเหลือผู้เข้าแข่งขัน4คน เอาสื่อห้าปะทะหยุนเทียน เย่ซิงหยุนปะทะสร้างกวนจ้านห้าว เฮ้อ กูตู่เตาเจ้าคิดว่าเจ้าเด็กนั่นจะรับมือจ้านห้าวได้กี่กระบวนท่า ไม่ทราบ เฮ้อ ข้าว่าไม่เกิน10กระบวน หรือไม่ก็ไม่ทัน10กระบวนเด็กตระกูลท่านก็พ่ายแพ้เสียแล้ว เฮ้อ ไอ้ผีเฒ่า พวกเจ้าไม่ได้รู้เลยว่าจ้านห้าวที่อยู่ในขั้นเทียนหวังนั้นน่ากลัวเพียงไหน แสดงให้พวกมันได้เห็นเลยจ้านห้าว พลังที่แกฝึกฝนมา ครึ่งเดือนก่อน นั่นสิงโตวัยเจริญพันธุ์ พระเจ้า สิงโตอสูรขั้นห่วงจี้ คาคาเป็น สร้างกวนจ้านห้าว สร้างกวนจ้านห้าวกลับมาแล้ว สร้างกวนจ้านห้าวจากสกุลสร้างกวน เย่ชิงหยุน ได้ประลองกับข้าชะตาชีวิตแกคงจบสิ้นแค่นี้แล้วล่ะ อย่ามัวแต่เบ่งกล้ามเร่งมือหน่อย อยากอ้วก ปากดี ถ้าอย่างนั้นเจอหรอ ปากดี ถ้าอย่างนั้นลองเจอพลังที่ทำให้แกหมดหวังหน่อยเป็นไง ร่า เขี้ยวหมาป่า หมาป่าอีกแล้ว นายท่านให้ข้าสั่งสอนมันนะ นายท่าน นายท่าน อะไรวะนั่น ปล่อย ปล่อยนะโว้ย ได้สิ ตูม ข้ายอม คิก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  ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นได้ ยั้งมือเดี๋ยวนี้